ถ้าบอกว่ารักแฟนแต่ไม่อยากมีอะไรด้วยไม่อยากมีเซ็กส์บ่อยๆ อันเนี้ยผิดไหมอืมเอาเป็นว่าถ้าถามว่าผิดไหมไม่ผิดค่ะ แต่แปลกไหมแปลกความรักแบบเชิงชู้สาวอะคำว่าความรักแฟนกันอะจะเป็นชายชายหญิงหญิงชายหญิงใดๆก็ตามเนี่ยหนึ่งในกระบวนการที่มันอยู่ในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์มันก็คือเรื่องการแบบเขาเรียกว่า skinship อะมีการสัมผัสมีการโดนตัวแล้วตื่นเต้นอะไรแบบเนี้ยซึ่งถ้าสมมติว่ามันไม่มีจุดนี้ขึ้นมาแอนว่ามันผิดปกติ ความผิดปกติเนี้ยไม่ได้บอกว่าผิดนะแต่มันแปลกอย่างที่บอก มันเกิดจากอะไรได้บ้างหนึ่งเบื่อแล้วหรือเปล่าเบื่อกิจกรรมนี้ทำมาบ่อยทำมาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือมันไม่มีรสชาติมันไม่ตื่นเต้นแล้วกับกิจกรรมนี้อีกต่อไปอะไรประมาณเนี้ยค่ะ อันนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เจอได้บ่อยด้วยเราก็คงต้องไปหากิจกรรมที่มันชวนแบบเร้าใจมากขึ้นเพิ่มสีสันเพิ่มรสชาติแล้วกันเนาะหรือสองความเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนนะคะ ก็เกิดขึ้นได้นะบางทีเราเครียดเราทำงานเราเจออะไรต่ออะไรมาเราก็เหนื่อยเราก็ไม่อยากและกิจกรรมแบบนี้แต่ไม่ใช่ไม่รักแฟนไงแต่ไม่อยากทำแล้วเราเหนื่อยอะไรแบบประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าอะไรก็ตามถ้ายังรักกันอยู่ แต่ว่าพอมันไม่มีเรื่องพวกนี้มันอาจจะส่งผลในระยะยาวเรื่องความสัมพันธ์ได้มาปรึกษากันก่อนดีกว่าว่าจริงๆแล้วปัญหาของเราคืออะไรค่ะ
หมอที่ถูกใจ